คุณผู้ชมครับกว่าเราจะได้รถมาสักหนึ่งคันนั้นเราจะต้องจ่ายเงินก้อนโต ซึ่งปัจจัยที่เป็นต้นทุนหนึ่งในนั้นนะครับก็คือภาษีสรรพสามิตที่มีสัดส่วนตั้งแต่ร้อยละ 10 ถึง 40 ของเงินที่เราจ่ายไปทั้งหมดขึ้นอยู่กับขนาดของรถซึ่งรถนั้นจัดเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับแต่เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยนั้นรัฐบาลจึงได้มีนโยบายคืนภาษีสรรพสามิตให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยได้มีรถใช้เป็นของตนเองครับ ซึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่าผ่านมาแล้วหลายเดือนนะครับวันนี้ประชาชนอีกหลายคนที่ยังไม่มีความเข้าใจอย่างแท้จริงในเรื่องของการยื่นภาษีกับกรมสรรพสามิตในวันนี้งานมหกรรมรถคันแรกที่จัดขึ้นณศูนย์การประชุมและนิทรรศการไบเทคบางนาตั้งแต่วันที่ 29 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 4 มีนาคมนี้นะครับทางกรมสรรพสามิตได้จัดตั้งบูธให้คำปรึกษาและแนะนำกับผู้ที่มาร่วมงานด้วยนะครับ
โครงการเราเริ่มต้นตั้งแต่ 16 กันยา 54 นะครับ แล้วก็จะจบลงวันที่ 31 ธันวาปี 55 ภาพรวมโครงการก็มีประชาชนสนใจติดต่อเข้ามาใช้สิทธิ์ ก็ค่อนข้างเยอะในแต่ละวัน แต่ว่าช่วงนี้โครงการอาจจะดูเงียบๆไปบ้าง ไม่ค่อยมีคนพูดถึง เพราะว่ามันติดปัญหาเรื่องของน้ำท่วม แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องของเอกสารที่ยังไม่ครบ เนื่องจากการมายื่นเนี่ยต้องทุกคนประชาชนต้องมีเอกสารให้ครบก่อน ถึงจะมายื่นที่กรมสรรพสามิตได้ ส่วนใหญ่จะยังไม่เข้าใจว่าการยื่นเอกสารเนี่ย ต้องยื่น นับจากวันที่คุณเอกสารครบ ส่วนใหญ่ประชาชนยังเข้าใจว่าต้องรอให้ครบ1 ปีก่อนถึงจะค่อยมายื่น นะครับ ซึ่งข้อมูลพวกนี้สามารถเช็คได้ในเว็บไซต์ของกรมสรรพสามิตอยู่แล้ว หลักฐานที่ต้องนำมานะครับ ก็จะมี1เลยก็คือสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน สำเนาคู่มือจดทะเบียน สำหรับคนที่เป็นเช่าซื้อก็จะมีสัญญาเช่าซื้อ แล้วก็จะมีหลักฐานการซื้อขายรถยนต์นะครับ หนังสือยินยอมสละสิทธิ์การโอนที่ดาวน์โหลดจากเว็บไซต์กรมสรรพสามิตแล้วก็สำเนาเลขที่บัญชีธนาคารของผู้ใช้สิทธิ์ นี่คือเอกสารทั้งหมดที่ต้องเตรียมมา ไปยื่นที่สรรพสามิตเราให้ยื่นที่2ที่นะครับ1ก็คือสรรพสามิตพื้นที่ตามทะเบียนบ้านกับ2คือตามพื้นที่ที่จดทะเบียนรถยนต์ อย่างเช่น ทะเบียนบ้านคุณอยู่กรุงเทพแต่คุณไปจดทะเบียนรถยนต์ที่ปทุมธานี ในกรณีนี้คุณก็ยื่นได้2ที่คือกรุงเทพแล้วก็ปทุมธานี
หากคุณผู้ชมจะเลือกซื้อรถป้ายแดงในช่วงนี้ก็อย่าลืมศึกษาดูเงื่อนไขให้ดีก่อนตัดสินใจด้วยนะครับและนี่ก็เป็นนโยบายส่วนหนึ่งของรัฐบาลเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยให้ดีขึ้น จักรกฤษณ์ กุหลาบคีรีถ่ายภาพ wootthinan นาฮิมเนชั่นทีวีรายงาน